แนวข้อสอบแนวนี้เนี่ยออกทุกปีเลยนะย้ำเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบน้องๆสามารถที่จะไปหาคำเหล่านี้จากข้อสอบย้อนหลัง จริงๆถ้าเกิดหาย้อนหลังได้ก็ดีจริงๆเราสามารถย้อนหลังไป ในสมัยที่เป็นมีการสอบ โอ เน็ต นะเกิดใครหาเก่ากว่านั้นได้มองไป เอ เน็ต มองไปเอ่อ เอนทรานซ์ เก่าๆถ้าหาได้นะแต่เราเราไม่จำเป็นต้องเอามาข้อสอบมาทำทั้งหมดแล้วเราก็แค่เลือกมาเฉพาะบางหัวข้อที่เกี่ยวข้องเพราะว่าบางทีข้อสอบเนี่ยมันก็มีการนำคำเก่าๆที่เคยออกไปแล้วในอดีตมาแต่งเป็นข้อความใหม่มันก็กลายเป็นข้อสอบใหม่แล้วอะนึกออกปะนะเพียงแต่ว่าคำที่เขานำมาใช้นำมาออกเนี่ยมันคือคำที่วนออกมาแล้วในอดีต นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครขยันมากก็ขวนขวายมากก็มีโอกาสที่จะทำได้สูง นะแต่ถ้าเกิดใครมีเวลาน้อยนะใครมีเวลาน้อยก็อาจจะดูสัก สามสี่ ฉบับย้อนหลังแล้วลองหาจุดอ่อนของเราว่าเรายังมีความผิดพลาดตรงไหนเนี่ยแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไปก็น่าจะพอช่วยได้นะดีกว่าไม่อ่านและไม่ทำเลยนะครับ ต่อไปข้อที่สาม มาแล้วข้อนี้ หัวข้อนี้ก็ยัง ยืนหนึ่งอยู่อ่าก็ยังคงออกอยู่ไม่ถูกตัดหายไปนะข้อนี้เป็นเราจะบอกว่าเป็นหลักภาษาไหมก็ก็เป็นเรื่องของการใช้ภาษา นะเป็นลักษณะของการสื่อสารลักษณะของข้อบกพร่องว่า เราเขียนหรือเรา เขียนข้อความเนี่ยมีความบกพร่องไหมซึ่งความบกพร่องในเรื่องนี้เขาพูดถึงความบกพร่องในเรื่องของภาษากำกวม